อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ ห้าสิบห้า คุณสมบัติผู้ดีจ้า ใครๆก็อยากจะเป็นผู้ดีผู้ดีนะคะ แล้วคุณสมบัติผู้ดีเขามีอะไรกันล่ะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งต้องมีมารยาท สองต้องรู้จักเกรงใจ และสามก็รู้จักอับอายซะบ้างนะจ๊ะ เออ และไอ้สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันปลูกฝังมานะคะ แต่การที่จะมีความเป็นผู้ดีได้นะคะ บางครั้งนะคะ ผู้ดีในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกที่ ถูกทาง ถูกคน มันถึงจะมีผลต่อการเป็นผู้ดีของคุณนะคะ อ่า และคนที่จะเป็นผู้ดีนั้นได้ ก็จะต้องถ่ายทอดคำพูดคำจาการกระทำและอารมณ์ความคิดอย่างดีงาม ต่อสารและกับผู้รับที่ดีเช่นกันค่ะ และสิ่งที่สำคัญก็คือ บางครั้งนะคะ การเป็นผู้ดีเนี่ยกับความจริงใจและก็ความตรงไปตรงมาบางครั้งมันก็ย้อนแย้งกันใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าการที่จะมีมารยาทเนี่ยแหละค่ะ ถ้า ถ้ารู้จักมารยาทแล้วก็เกรงใจแล้วก็มีความอับอายบางครั้งนะคะ สิ่งที่เราอยากจะบอกตรงๆก็บอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าบอกตรงๆนะคะ ผู้รับสื่อสารจากเรา เขาก็จะอับอาย เขาก็จะรู้สึกขายขี้หน้า และทำให้สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันทำลายความรู้สึกที่แท้จริงกันและกันนะคะ และการที่เรามัวแต่เกรงใจบางครั้งนะคะ ความเกรงใจเป็นคุณสมบัติของการเป็นผู้ดีจริงอยู่ค่ะ แต่บางครั้งถ้าเกรงใจไม่ถูกคนนะคะ เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของคนที่มันคิดไม่ดี และเช่นเดียวกัน เรามีมารยาท เรามีมารยาทกับคนกับสถานที่ไม่ถูกที่ถูกทางนะคะ จากการมีมารยาทงาม บางครั้งก็กลายเป็นการที่ฝืน อ่า ความรู้สึกจิตใจของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ไม่อร่อย เราก็บอกว่าไม่อร่อย ถูกไหมคะ อ่า แต่ถ้ากินแล้วนะคะ มันอร่อยจริง เราก็บอกเขาอร่อยจริง เขา เขาจะได้ปรับปรุงและแก้ไข ถ้าว่าคุณมัวแต่ว่ามารยาทงามนะคะ อือหือ เขาก็จะปฏิบัติแล้วก็คิดว่าสิ่งที่คุณนั้นน่ะยอมรับและถูกต้องชัดเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คนเราหลายๆคนไม่รู้จักอับอาย วันหนึ่งวันใดนะคะ อ่า เขาแต่งตัวโป๊ อ่า เขาแต่งตัวไม่สุภาพ หรือแสดงอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสม คุณกลับนั่งดี นั่งดูเฉยๆ แล้วก็ไม่ชี้นำ บางครั้งก็ต้องแค่สะกิดสะกิด ไม่ต้องทำให้เขานะคะ โดนด้อยค่าและเสียศักดิ์ศรีให้กับคนอื่นเขาดูเบียดหยามนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปบูลลี่ใคร เราไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องไปจกไปจิกไปจี้ให้เขารู้สึกอับอายต่อหน้าสาธารณกำนันนะคะ แต่เราใช้วิธี อ่า เตือนสติเขาด้วยความจริงใจ ด้วยการให้อย่างเป็นห่วงใยเขา เขาจะเข้าใจเองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องปกปิดตัวตนของคุณ มันเป็นของที่ไม่ควรที่จะเอามาเผยแผ่ออกมาสาธารณะ รู้ไหม เข้าใจเนาะ เออ ถ้าคุณช่วยกันในเรื่องเหล่านี้นะคะ นี่แหละค่ะ มันจะคือคุณสมบัติที่ถ่ายทอดออกมาตรงตามเจตนารมณ์ และก็บริบทที่แท้จริงนะคะ สื่อสารกันด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากจิตวิญญาณนะคะ มนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกัน ใจแลกด้วยใจ ไม่จำเป็นจะต้องไปมัวแต่ว่าห่วงสวย ห่วงอับอาย ห่วงบทบาท เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณยิ่งปกปิด คุณยิ่ง อ่า เขาเรียกว่าไม่ชี้ชัดให้ชัดเจนนะคะ มันจะค่อยๆก่อนทำลายจิตใจคนหลายๆคนนะคะ ให้มองผิดพลาดและยังไม่พอนะคะ เท่ากับว่าคุณกำลังเติมสนิมให้กับใจตัวเองด้วยนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ และโดยเฉพาะคนที่มีบทบาทที่จะต้องให้ความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือบทบาทของผู้นำศาสนา บทบาทของนักแสดง บทบาทของนักปกครอง เพราะคนกลุ่มสามกลุ่มนี้นะคะ มีอิทธิพลและมีอิทธิผลต่อคนอื่นอย่างร้ายแรงนะคะ ถ้าดีก็ต้องดีให้สุดไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ควรจะดีจริงๆนะคะ ไม่ใช่เล่นละครแล้วก็เสแสร้งนอกใจ อ่า ตีบทแตกกันแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตีค่ะ ยุคนี้นะคะ การแสดงเขาใช้เพื่อ อ่า บรรเลงผ่อนคลาย ไม่ได้ให้เอามาใช้ในวิชาชีพหรือหน้าที่บทบาทการงาน เอาไปหลอกลวงใครนะคะ ฝากไว้คิด ถ้าชอบคลิปนี้มีดีประโยชน์ก็แชร์ และบอกต่อให้กันและกันนะคะ เติมอาหารจิตวันละนิดชีวิตคุณจะได้ไม่มีสนิมเกาะหัวใจค่ะ ถ้าชอบไลฟ์นี้นะคะ อย่าลืมมาให้ป้านกเมนทอร์หรือว่า ศึกษา อ่ะ อาหารจิตจากคลิปของป้านกได้เลยนะจ๊ะ เป็นอานิสงส์และแห่งผลแห่งบุญนะคะ เราจะได้มีแต่คนละเมืองที่เป็นผู้ดีผู้ดีแท้จริงค่ะ ฝากไว้คิดค่ะ